Calentamos la garganta, empezamos a gritar o no.
ก่อนจะไปดูคลิปกันนะครับ ยังไงใครที่สนใจจะเติมเงินเกม FIFA Mobile ครับ ร้านนี้เลยครับ Elastic Shop ครับ การันตีโดยมังคุดเกมเมอร์นะ ลูกพี่เมฆเติมเองกับมือเลยบอกเลยว่า ทั้งถูกไวและชัวร์ไม่มีการ refund อย่างแน่นอนนะครับ เจอกันที่เพจ Elastic Shop เลยนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านฮะอยู่กับผมลูกพี่เมฆกับรายการลูกพี่พาพังฮะวันนี้มารีวิวตัวนักเตะเลเวลเต็มเช่นเคยครับ มากับเฟอร์นันโดตอเรสนะฮะ prime icon ตัวแรกในตำแหน่งกองหน้า ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวตัว ซี เอฟ นะครับ ตัว ซี เอฟ นะฮะ อ่าไม่เป็นการเสียเวลาไปดูกันก่อนเลยครับว่าแต่ละอย่างเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับ Strong Foot ครับ สี่ทับห้า Stamina ให้มาพอเพียงกับการเล่นเต็มเกมได้เลยนะครับ Skill Move สี่ดาว Value นะ ราคาตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบแปด เอ็ม กับวันที่ สาม ที่แลกต่อเลขกันมานะครับ วันนี้ที่ผมอัดอยู่ก็เป็นวันที่ สาม แล้วนะ วันนี้เรามารีวิวตำแหน่ง ซี เอฟ กันนะครับ ค่าพลังเนี่ย เมื่อเลเวลเต็มนะฮะ หนึ่งร้อยสี่ นะครับ Skill Boost ครับ ให้มาเป็น Second Striker บวก Agility Finishing Shot Power Sprint Speed Positioning นะครับ ไปดูค่าพลังด้านในเมื่อเลเวลเต็ม ค่าพลังเป็นแบบไหนนะครับ Speed ต้นครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บวก ยี่สิบสาม ครับ Sprint Speed หนึ่งร้อยสิบเก้า บวก ยี่สิบสาม Finishing หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บวก สามสิบสอง ครับ Shot Power หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บวก สามสิบสอง Long Shot ครับ หนึ่งร้อยห้า บวก ยี่สิบสาม ครับ Positioning นะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บวก สามสิบสอง จุดโทษครับ Penalty หนึ่งร้อยสอง นะครับ Volley หนึ่งร้อยสิบสอง บวก ยี่สิบสาม นะครับ Short Passing หนึ่งร้อยเจ็ด บวก ยี่สิบสาม Long Passing แปดสิบ บวก สิบหก ครับ Vision หนึ่งร้อยสี่ บวก สิบหก Crossing ครับ เก้าสิบแปด นะ Curve นะ หนึ่งร้อยแปด บวก เจ็ด ฟรีคิกครับ เจ็ดสิบเจ็ด กับ Dribbling หนึ่งร้อยสิบเจ็ด บวก สามสิบสอง Ball Control นะฮะ หนึ่งร้อยสิบหก บวก สามสิบสอง Agility เยอะมากนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บวก สามสิบสอง Reaction หนึ่งร้อยยี่สิบ บวก ยี่สิบสาม Balance หนึ่งร้อยสิบสอง บวก สิบหก Marking ห้าสิบสี่ Standing Tackle หกสิบเอ็ด Sliding Tackle ห้าสิบห้า Awareness ห้าสิบ Heading ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่หม่งดีนะ Heading หนึ่งร้อยสิบสาม บวก สิบหก Strength ครับ หนึ่งร้อยเจ็ด Aggression หนึ่งร้อยเจ็ด Jumping หนึ่งร้อยเจ็ด นะฮะ เออ ขออภัย หนึ่งร้อยเก้า บวก เจ็ด นะ Aggression เก้าสิบเอ็ด บวก เจ็ด ครับ พูดผิดนะ ขออภัยด้วยนะครับ มาดูที่ skill boost ที่เขาให้มาครับ เป็น Second Striker นะจ๊ะ นี่ครับ บวก Agility Finishing Shot Power Sprint Speed Positioning นะครับ ดูรูปร่างกันสักนิดหนึ่ง ส่วนสูงครับ หนึ่งร้อยแปดสิบหก น้ำหนัก เจ็ดสิบเจ็ด ไม่บางไม่หนาจนเกินไป Attack Work Rate ครับ High Def Work Rate Medium Skill Move ที่แถมมาให้กับตัวนะครับ สี่ดาวก็เป็น Roulette นะ Celebration Scorpion ก็ท่าเตะแมงป่องที่ทุกคนแซวกันเมื่อแปลเป็นภาษาไทยนะครับ สกิลแฝงครับมีมาให้ สอง สกิลได้แก่ Finesse Shot นะครับและ Speed Dribbler ตัวนี้นะครับการ์ดใบนี้เป็น Atletico Madrid La Liga นะครับแล้วก็สเปนเป็นการ์ดไอคอนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมแต่ว่าอธิบายก่อนว่าทำไมผมถึงเลือกแลก ซี เอฟ มาอ่าหลายคนมองว่า ซี เอฟ หรือ เอส ที ดีกว่ากัน ในคลิปนี้เนี่ยจะมีคำตอบบอกให้น้องๆฟังท่านผู้ชมฟังกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมก่อนพร้อมกับบอกสาเหตุที่เลือก ซี เอฟ มาใช้ในแผนของผมนะครับ แผนของผมนะตอนนี้ที่จะเอาไปรีวิวนะครับ จะเป็น สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง วาย ซึ่งเป็นแผนหลักของผมอยู่แล้ว หลายคนงงว่าเอ้าแผนหลักพี่มันเป็น เอส ที ไม่ใช่หรอ แล้วทำไมจึงเลือกเฟอร์นันโด ตอเรสมาเล่นในตำแหน่ง ซี เอฟ นะครับ มีอยู่ สอง เหตุผลด้วยกัน เป็นเหตุผลส่วนตัวของตัวละครตัวนี้กับเหตุผลด้านแผนในอนาคตนั่นเองนะ อันดับแรกครับเฟอร์นันโด ตอเรสเนี่ยในตำแหน่ง ซี เอฟ ผมเข้าใจตัวผู้เล่นตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะครับ แล้วก็เข้าใจการเล่นของตัวเองดี วิธีการเล่นของเราเนี่ยเป็นแบบไหน ตัว ซี เอฟ เนี่ยจะเป็นตัวที่มีความสามารถในการเลี้ยงบอล การส่งบอล รวมถึงสปีดที่ค่อนข้างจัดจ้านนะครับ มันเป็นจุดเด่นของเขานะครับ จุดเด่นของเขาจริงๆ คือการใช้สปีดที่กระชากหนีตัวผู้เล่น เล่นการชิ่งบอลกับเพื่อน หรือว่าดึงตัวประกบให้กับเพื่อน เอ ไอ ดึงตัวประกบของเฟอร์นันโด ตอเรสหาช่องถือว่ายอดเยี่ยมมาก และ ซี เอฟ เป็นตำแหน่งที่เหมาะสมกับ เอ ไอ ประเภทนี้ และค่าพลังประเภทนี้ ผมจึงเลือกมา นี่คือสาเหตุที่ผมเลือก ซี เอฟ และเอามาเล่นในตรงนี้นะครับ สาเหตุที่สองก็คือ นะมันมีแผนที่ผมเล็งไว้ตั้งแต่ช่วงที่รู้แล้วว่าตอเรสจะมานะครับ ก็คือแผนเลเวล สามสิบสี่ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง Attack ซึ่งตัว หนึ่ง ตัวที่เนี้ย ตัวเนี้ยเนี่ย ตัวที่สองเนี่ย เป็นตำแหน่ง ซี เอฟ ซึ่งผมจะรอเอาตอเรสลงไปเล่นคู่กับคริสเตียโนโรนัลโดและแผนตำแหน่งอื่นจะเหมือนแผนเมื่อสักครู่นี้เลยครับ และในอนาคตอีกไกลๆเลยเนี่ย กองหน้าอาจจะเป็นโรนัลโด อาร์ ไนน์ ที่จะเอามาทดแทนคริสเตียโนโรนัลโดหรืออาจจะแวะเวียนเปลี่ยนไปบ้าง ที โอ ที เอส ก็กำลังจะมาก็อาจจะมีเปลี่ยนไปนะครับ เดี๋ยวไปดูกันในเกมว่าตรงนี้เฟอร์นันโด ตอเรสทำได้ดีขนาดไหนในตำแหน่ง เอส ที ทั้งๆที่ตัวเองเป็น ซี เอฟ กับแผน สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง วาย นะจ๊ะ เนี่ยนะครับ นอกจากเอ่อ ซี เอฟ ที่ผมจะเอามายิงประตูแล้วดูจังหวะนี้ครับเนตเวดครับ ส่งขึ้นมาให้เฟอร์นันโด ตอเรสแล้วเป็นการเลี้ยงยาวๆกระชากหนีเห็นไหมตัวผู้เล่นของฝั่งตรงข้ามมักจะตามไม่ทันครับ อยากให้ดูจังหวะ speed ถ้าได้วิ่งขึ้นนำแล้วเนี่ยออกตัวไปก่อนเนี่ยน้อยตัวนักที่จะวิ่งตามตอเรสทันนะครับ ก็เป็นการวิ่งทำช่องทำทางแล้วก็ลากเลื้อยเพื่อจะให้เพื่อนได้เล่นด้วยครับ ดูจังหวะนี้นะ จังหวะยิงก็ดูการหาช่องนะ ถอยหลังออกมารอเพื่อนเห็นไหม โดยปกติกองหน้าที่เป็น เอส ที ทั่วไปเนี่ยอาจจะ ไปอยู่กับตัวประกบอยู่ในด้านหน้าของประตูซะมากกว่านะครับ แต่พอเป็น เอส ที เนี่ยเป็น ซี เอฟ ขออภัย ก็จะมีการถอยมาหาช่องหาจังหวะยืนบ้างนะครับ หาช่องดีมากตอเรส ดูจังหวะนี้ครับซีดานมาเน็ตเวดครับ ดูตอเรส fake shot ครับ นี่ครับความหนาความแข็งแล้วก็ลูกจุกจิกก็มีให้เห็นนะครับ แม้ว่า fake shot จะไปติดกองหลังแต่ว่าก็เกี่ยวบอลกลับมาได้การแย่งบอลของตอเรสถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นนะครับ เป็นกองหน้าที่แย่งบอลดีมากครับ เนี่ยจ่ายบอลแล้วก็วิ่งหาช่องครับ ทำให้เราสามารถเล่นอีกตัวหนึ่งเนี่ย ได้อย่างถนัดมากขึ้น คือการที่ตอเรสวิ่งฉีกไปเนี่ยทำให้ตัวประกบแล้วก็ฝั่งตรงข้ามกังวลด้วยว่าเราจะแทงช่องให้ตอเรสนะครับนี่ครับพื้นที่ว่างมันจึงมีมากขึ้น หรือถ้าเราไม่ยิงเราอาจจะเปิดย้อยๆข้ามหัวตัดกองหลังไปนะฮะ ก็ได้มงอีกต่างหากเพราะตอเรสก็มงดีนะครับ ดูจังหวะหาช่องของตอเรสครับลูกนี้ครับเนี่ยให้แล้วไปครับ แล้วดูครับ เนี่ยนี่วิ่งเข้ามาระหว่างกลางกองหลังนะครับ คือเราเลือกที่จะเปิดหรือว่าเราจะหักข้อกลับมาเนี่ยแล้วจ่ายธรรมดาให้กับทางด้านของตอเรสก็ได้เพราะว่าเขาหาช่องดีมากนะฮะผมเองไม่เคยเล่น เอส ที จึงไม่ทราบว่า เอส ที หาช่องได้ดีเท่า ซี เอฟ หรือเปล่านะครับอธิบายไม่ได้นี่คือการรีวิวเลเวลเต็มของ ซี เอฟ มากกว่านะครับ speed การเล่น หนึ่ง สอง และดูการหาช่องครับ ดูครับ เนี่ยมันเป็นเหมือนตัวที่คอยปั้นเกมให้เพื่อนนะครับปั้นเกมให้เพื่อนแล้วก็คอยที่จะหาช่องและมีจังหวะค่อยยิง ผมไม่ได้เอาตอเรสตัว ซี เอฟ มาเพื่อยิงอย่างเดียวนะครับตอนนี้ครับดูครับการหาช่องเนี่ยสุดๆเลยแต่ละจังหวะที่ผมนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนี่คือการแข่งจริงๆนะครับลงแรงบ้างเล่นกับคนดูบ้างหรือว่าเล่นกับน้องที่รู้จักบ้างนะครับ จะเห็นชัดเจนว่าตอเรสเนี่ย ค่อนข้างที่จะโดดเด่นในการหาช่องเลย ดูอย่างจังหวะนี้ครับยิงไกลๆเลย เท้าขวาเนี่ยเต็มข้อเนี่ยหน้ากรอบเขตโทษได้เรื่องหมดครับสำหรับตอเรสแต่ว่าเท้าซ้ายอาจจะต้องเน้นนิดนึงเพราะว่าไม่คมเท่ากองหน้าตัวอื่นเท้าซ้ายของตอเรสนะครับนี่ข้อเสียอย่างเดียวของตอเรสที่เห็นเลย นะ อย่างเดียวที่เห็นเลย เนี่ยดูจังหวะครับ ยิงแบบหักข้อก็สามารถทำได้ดีนะครับ ดูจังหวะเบียดครับ นี่ครับ จังหวะเบียดก็ถือเป็นกองหน้าอีกคนหนึ่งที่สรีระร่างกายดีนะครับเบียดไปกับ ตัวผู้เล่นกองหลังของฝั่งตรงข้ามได้ง่ายๆเลยสบายๆเนี่ยครับเอาหลังพิง แล้วก็ หมุนตัวหนึ่งทีครับยิงด้วยซ้ายก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่แจ่มเลยนะฮะสำหรับทางด้านของเฟอร์นันโด ตอเรส ซี เอฟ ค่าพลังหนึ่งร้อยสี่ตรงนี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับรอบหน้าจะเป็นตัวไหนค่อยมาตามกันครับ